สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า โอ้ย บ่อยากออกฮอด ต้าวลูกตาลสวัสดีจ้ามันเนาะ อีหล่าได้หยังใส่เบิ่งดู อีแม่เฮ็ดหยังให้แต่เช้า
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งค่ะพี่น้อง แต่เช้าก่อนไปโรงเรียนจ้า โอ้ย บ่อยากออกฮอดจากผ้าห่มพี่น้องเอ้ย หนาวหลาย มื้อเช้านี่ 12 องศา แล้วก็หมอกแฮงพร้อมจ้ะ หมอกอย่างแรงเลย โอ้ย อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อจ้ะ เตยนี่เป็นหวัด มันหนาวเนาะพี่น้อง อาการน้ำมูกไหลออกมาอีกแล้วพี่น้อง <coughs> ฟังแต่เสียงเอาโลดจ้ะ พี่มิว พี่มิวสวัสดีครับ <laughs> มิวสิกตื่นแต่เช้ามา อบขนมปังกิน สวัสดีครับ หนาวหลายพี่น้อง เบิ่งแต่ใส่เสื้อโลด <laughs> โอ้ย อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ตายตายตาย โอ้ ขออภัยจ้า กล้องสั่น เตยบ่อยากออกจากฮอดที่นอน พี่น้องเบิ่งน้ำค้าง ว่ามันฝนตกเด้จ้ะ เบาะรถมอเตอร์ไซค์พี่มิว ว่ามันฝนตกจ้า ว่า แม่นหยังคือเป็นจั่งซั้น โอ้ย บ่อยากออกฮอดจากผ้าห่มพี่น้อง มื้อเช้านี่หนาวหลาย แต่ว่าปีใดเนาะ ปีก่อนนี่ อยู่ทุ่งนาเตย 9 องศาไปเด้พี่น้อง 8-9 องศาเด้อจ้ะ ที่นอนเตยกับลูกตาลจ้ะ <laughs> พากันนอนเต็นท์คือเก่าเด้อพี่น้องจ้า มันนอนสบายเนาะจ้ะ เดี๋ยวมีเรื่องสิเว้ากับพี่น้องจ้า ถามความคิดพี่น้องแหน่เนาะ คือจั่งซี้ มื้อวานนี้คุยกันกับยายนุ้ยเบิ่งพี่น้อง มื้อวานนี้คุยกันกับยายนุ้ย เกี่ยวกับต้นบักม่วงจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ ต้นบักม่วงมันกำลังออกดอกเนาะจ้ะ มันกำลังออกดอก ก็เลยคุยกันกับยายนุ้ย ยายนุ้ยก็เลยว่า เคยสังเกตบ่ ดอกบักม่วง ปีใดมันทวนดอกมันเนี่ยจ้ะ เนี่ย ทวนดอกบักม่วงเนี่ยจ้ะ มันสั้น มันสั้น มันบ่ยาว ปีนั้นลมสิแฮง ยายหนุ่ยลาวว่าจั่งซี้พี่น้อง ลาวว่าลาวสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้ว แต่ถ้าปีใดดอกบักม่วง ช่อบักม่วงเนี่ย ยาวๆ พี่น้อง ปีนั้นบ่มีลม ลาวว่าต้นไม้มันเหมือนกับมันพยากรณ์รู้ล่วงหน้าว่า ถ้าช่อบักม่วงมันยาวจั่งซี้ บ่มีลมมันก็จะออกลูกช่อยาวเนาะพี่น้อง มันบ่ย้านลูกมันร่วง มันหล่น แต่ถ้าปีใดที่ช่อสั้นๆ จั่งซี้พี่น้อง ยายหนุ่ยลาวบอกว่ามันสิมีลม เหมือนกับต้นมะม่วงเขาป้องกันตัวเองอะจ้ะพี่น้อง ป้องกันจากบ่ให้ลูกมันร่วง ลูกมันหล่นจั่งซี้นะ ช่อสั้นๆ จั่งซี้นะ ลาวว่าลาวสังเกตเบิ่งแล้วหลายเทื่อแล้ว ลาวสังเกตจ้ะพี่น้อง มื้อวานนี้เลยนั่งเว้ากัน หือมันสิแม่นความยายหนุ่ยเว้าซั้นเด้ เนาะพี่น้อง เป็นแค่ความคาดการณ์ของไทบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ความคิดไทบ้านเฮา ยายหนุ่ยลาวก็คิดคาดการณ์ ลาวว่า สังเกตเบิ่งว่าถ้าดอกสั้นที่บักม่วงมันก็เป็นหมากอยู่ แต่ว่ามันปีใดดอกสั้น ก้านดอกมันสั้นจั่งซี้ค่ะ มันจะมีลมแฮง ลมหลาย ลมแฮงจั่งซี้นะ เป็นทฤษฎีบ้านๆ เฮาเนาะ แค่ว่าสังเกตเบิ่งลักษณะกิ่งก้านของต้นบักม่วง ดอกบักม่วง จะเฮาถ้ามาลุ้นกันว่าปีนี้ลมมันสิแฮง ลมมันสิหลายคือจั่งยายหนุ่ยว่าบ่พี่น้องเนาะ เบิ่งก้านมันสั้นเองเด้พี่น้อง ปีที่แล้วก้านดอกมันน่ะ ก้านบักยาวเด้ คาศอกพี้เด้พี่น้องจ๋า ปีนี้สั้นกุดุดกิดิดอยู่ มันออกดอกอยู่จ้า แต่ว่ามันออกดอกช้า เนี่ย แต่เฮงว่ามันสิบ่ออกดอกเด้ ปีเนี้ยว่าแม่นสิบ่ได้กินฮอดบักม่วง มันออกดอกช้าแหมจ้ะ ฮังนกก็หล่นก็เหี่ยจากต้นไม้ต้นไหล โอ้ย เปิดร้านปกติเด้อจ้าพี่น้อง ส้มเนื้อส้มหมูเตยก็เปิดรับออเดอร์คือเก่าตามปกติจ้า ท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปที่เพจส้มงัวคำมอดเด้อจ้า เปิดร้านขายของตามปกติจ้า ส้มเนื้อส้มหมู กาแฟเตยก็เปิดร้านคือเก่าพี่น้อง เปิดร้านขายของคือเก่าจ้า ท่านใดอยากเพิ่มความหวาน เพิ่มคาเฟอีนให้กับร่างกาย แวะมาที่ร้านได้เด้อจ้า กลางทุ่งนานี่แหละจ้า ร้านน้อยๆ กลางทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ เปิดทำการตามปกติจ้า พี่น้องเบิ่งดอกมะม่วงอีกก่อน เนี่ยจ้ะ มันสั้นๆจังซี่ เดี๋ยวพี่น้องเฮาถ้ามาลุ้นกัน ถ้ามาเบิ่งกันว่าสิเป็นคือความยายหนุ่ยลาวคาดการณ์ไว้บ่เนาะพี่น้อง ปีเนี่ย แล้วดอกก็บ่ดกเด้จ้ะ มีดอกอยู่แต่ว่าบ่ดก ให้พี่น้องเบิ่งน้ำหมอกอีกก่อนว่ะ เดี๋ยวจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำหมอกน้ำค้างอีกก่อนว่ะ ว่ามันฝนตก นะคะ อันนี้ดอก อันนี้แต่ก็บ่เป็นบัดทีเนี้ยพี่น้อง ผักสะเดาจืดแต่เนี่ย ปีที่แล้วมันล่มเนาะ ปีที่แล้วมันโค่นเนาะ ฝนมันตกแล้วบัดนี้มันโค่น มันโค่นเนาะพี่น้อง มันโค่นแล้วบัดนี้กับพี่มอดก็เลยพากันมาเอาขึ้นเนี่ยจ้ะ ปีที่แล้ว ปีนี้บ่มีดอก เพราะว่ามันเหมือนกับต้นมันบ่สมบูรณ์แล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็รอเบิ่งว่าสิได้กินดอกมันบ่ปีเนี้ย ปีที่แล้วมันหลายๆ เบิ่งดูล่ะ ปีนี้มีส่ำนี้ละจ้ะ สิได้กินบ่ได้กินเนาะ ต้นนี้หน่วยใหญ่ๆนะ ก็บ่เป็นดอก บักม่วงก็ได้ ต้นนั้นเป็นดอกแล้วก็หล่นหายไปแล้วก็ร่วงไปเลยจ้ะ เนี่ยต้นเนี้ยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ช่อดอกบักม่วง มีช่อเดียว ปีนี้เห็นช่อเดียวจ้ะ หรือว่าอันนี้กำลังต่อ อ๋อ กำลังแตกยอดติ แตกช่อดอกติพี่น้องแม่นบ่ นะจ๊ะ ช่อเล็กๆเนี่ย สั้นๆนะจ๊ะพี่น้อง เอาละ ถ้ามาเบิ่งกันว่าปีนี้ลมสิแฮงลมสิหลายคือจั่งตามที่ยายหนุ่ยคาดการณ์ไว้บ่เนาะพี่น้อง อ่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าลูก จะค่อยพบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า